สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ต้องขอสวัสดี FC ทุกคนที่เข้ามาตามช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ก็นานเลยนะคะ ไม่ได้มาเจอ FC สำหรับคลิปนี้เนาะจ๋าก็มีแนวทางมาฝาก FC มันจะเป็นเลขความฝันนะคะ ถ้าเชื่อนะคะ ก็ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่ดูนะคะ แต่ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเนาะฟังไว้เป็นแนวทางสำหรับเลขปลดหนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีแนวทางมาเดี๋ยวจ๋าลงให้เนาะFC นะคะที่อยากได้มะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านมะขามสุกแกะเปลือกสีทอง หรือมะขามสุกแบบมีเปลือกสีทองนะคะ ก็เดี๋ยว add ไลน์หรือโทรมานะคะที่เบอร์ 0658375812มะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านเนี่ยนะคะ เราจะใส่เนื้อมะพร้าวด้วยนะคะสำหรับการกวนมะขามเนาะอันนี้แจ้ง FC ไว้ แล้วก็มะขามสุกแกะเปลือกสีทองเนี่ยเราจะเห็นเนื้อนะ เราไม่ต้องมาเสี่ยงหนาวลา ส่วนแบบฝักแบบมีเปลือกนะคะ ก็ เป็นอะไรที่ได้ลุ้นใช่ไหมคะ ก็คือเราจะแกะไปด้วยลุ้นไปด้วยว่าจะยังไงนะ แต่ถ้าแนะนำจะแนะนำแบบแกะเปลือกนะคะ แต่ถ้า FC แบบชอบลุ้นนะคะ หรืออะไรเงี้ยก็ ต้องแบบว่าแบบมีเปลือกนะคะสำหรับมะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านนะ ก็รีบๆนะคะ แอดมาเพราะว่า เราจะกวนแบบเป็นรอบเป็นรอบนะคะ ถ้าเต็มปุ๊บเราจะขยับวันออกนะคะ มันก็จะใช้เวลาในการรอนานเนาะ เดี๋ยวมาฟังนะคะ เรื่องราวความฝันนะคะ ก็คือถ้าซื้อลอตเตอรี่ได้ก็ให้ซื้อใช่ไหมคะ แต่ถ้าซื้อไม่ได้ถ้าแบบว่ามีทางที่จะซื้อจากทางไหนก็ลองไปหาซื้อดูก็คือ เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนนี้ฝันเนาะซึ่งฝันของจ๋ามันก็จะไปสอดคล้องกับของยายนะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ยายก็มาเล่าให้ฟัง แต่ว่าฟังของจ๋าก่อนนะคะ ก็คือเมื่อคืนฝันว่านะคะ ก็นั่งรถยนต์นะคะ ไม่รู้ไปไหนแหละนะ แล้วจะไปอยู่ที่ตลาดหล่มสักอ่ะจะเป็นหน้าโรงหนังเก่านะคะ มันก็สมัยแต่ก่อนนะ ดังมากโรงหนังศรีรักษ์นะ คราวเนี้ย ยายอ่ะย่าทวดจ๋าเนาะก็เสียไป หลายปีแล้วแหละนะคะ ก็ประมาณ 6-7 ปีละ แล้วคราวนี้ ในฝันน่ะก็คือย่าแกจะชอบแบบขายของขายผักขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตาม ที่ตลาดสดในตัวหล่มสักเนาะแกจะไปขายแบบใหญ่เลยนะคะ แล้วคราวนี้ เมื่อคืนฝันว่าแกพาจ๋าไปขายผักเนาะแล้วคราวนี้ เป็นยังไงไม่รู้นะคะ ก็คือทีแรกก็ไปกับย่าอยู่ดีๆ ใช่ไหม อยู่ๆกลายเป็นเด็กอ่ะ เด็กไปนั่งมานั่งอยู่ข้างหน้าจ๋าซ้อนเหมือนกับว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์เราไปซ้อนกันอะนะคะ แล้วคราวนี้ ก็ไปอยู่ที่หน้าโรงหนังนั่นแหละ แล้วคราวนี้ ระหว่างตอนนั้นอ่ะ ก็มี FC อ่ะ แอดไลน์มานะคะ ทักไลน์มาบอกว่า ไอ้คุยกันในไลน์นะคะเห็นตัวเลขเห็นอะไรแหละว่า เงินทั้งเงิน เขาบอกว่าประมาณว่ามีเงินอยู่652บาทเนี้ย นะคะจะได้ถ้าสั่งมะขามจะได้อะไรบ้างใช่ไหมคะ จ๋าก็บอกว่าก็จะได้มะขามกวนใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นมะขามสุกแกะเปลือกสีทองเนี่ยนะคะในยอดเงิน652บาทเนี่ยปุ๊บอะไรคุยกับ FC เสร็จปุ๊บเรียบร้อย คราวนี้ พอจ๋าคุยเสร็จใช่ไหม ก็ไปเจอแผงลอตเตอรี่ เขาก็จะเอาผ้ามาปูตามพื้นอะ พื้นถนนลาดยางธรรมดาแหละแล้วก็วางลอตเตอรี่ไว้2แถวแถวแรกอะจะเป็นตัวเลขตระกูล พวก0พวก1อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะแล้วอ่ะมันจะมีหลงอยู่1ใบแล้วก็แถวที่2อ่ะมันจะเป็นเลขตระกูล6ตระกูล5นี่แหละ แล้วคราวเนี้ยจ๋าก็เลยถามแม่ค้าว่าเลขตระกูล9นี่ไม่มีใช่ไหมแม่ค้าก็บอกว่ามันจะมีอยู่เหลืออยู่1ใบนั่นก็คือ99ใช่ไหมคะแล้วคราวนี้ จ๋าก็ไปเจอ1ใบนะคะนั่นก็คือ652ในฝันน่ะจ๋าก็เอา652แล้วพอจ๋าหยิบ652ออกมาใช่ไหมคะ แม่ค้าก็เอาเลขท้ายอ่ะ98อ่ะ มาแม็กติดมาวางขายนั่นแหละแทนใบที่จ๋าหยิบมานะคะแล้วจ๋าก็บอกพูดกับแม่ค้าว่าอันนี้จะอุบอิบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือในฝันอ่ะก็พูดกันนั่นแหละ แต่ว่าจ๋าก็ไม่ได้เอาจ๋าก็เอา652ก็ถือลอตเตอรี่แกว่งแกว่งอย่างนี้เลยนะคะแบบว่าดีใจแบบว่า เหมือนกับว่า FC ทักมาสั่งของยอดเงินนี้แล้วก็ได้ลอตเตอรี่นี้อะไรเงี้ย แล้ว ในฝันเนาะก็คือ ขึ้นรถกลับบ้านนะคะแล้วคราวนี้เมื่อเช้ายายก็มาเล่าความฝันให้ฟังนะเขาบอกว่า จ้าทะเลาะกับแฟนใช่ไหมแล้วคราวเนี้ย ไอ้ด้วยความโมโห ยายในฝันนะในฝันของยายยายก็บอกว่าจ๋าขึ้นรถยนต์สตาร์ทรถเลยแต่ว่าเราอ่ะไม่เคยขับรถยนต์ใช่ไหม ก็เหมือนกับว่าถอยหลังรถอ่ะถอยหลังรถแล้วมันไปตกคลองแล้วยายบอกว่า พี่สะใภ้เนาะมันก็มายืนดูมันก็ไม่ได้ไปช่วยหรอกมันก็มายืนดูแล้วมันก็บ่นบอกว่าไม่รู้จักหัดขับรถอะไรปุ๊บปั๊บจะมาขับเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วคราวนี้ยายบอกว่าพอจ๋าออกมาจากรถจ๋าก็ไม่เป็นไรหรอกออกมาจากรถอะช้ำไปหมดทั้งตัวเลยนะคะเป็นเขียวทั้งตัวเลยแล้วคราวนี้ยายก็เลย บอกว่า ถ้ารถมันถอยหลังก็อาจจะออกเลขหลังเลขทะเบียนรถข้างหลังก็คือ98นะคะ98แล้วคราวนี้มันก็ไปตรงกับเลขที่ ในฝันของจ๋าที่ว่าแม่ค้าเอาลอตเตอรี่มาวางขายแทนเลขที่จ๋าซื้อ นั่นก็คือ98นะคะอันเนี้ยก็คือมาเล่าสู่กันฟังนะว่าถ้าซื้อนะคะถ้าจะซื้อก็ลองซื้อติดไว้ดูนะ652นะคะกับ98 652กับ98เนาะถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านละกันอ่ะสำหรับ FC นะคะก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังเข้ามาชมเข้ามาติดตามช่องของจ๋านะเลขปลดหนี้9หางเราก่อนนะไม่ว่าช่องไหนนะคะจะไปสร้างว่าเป็นเลขปลดหนี้แล้วก็เอาเลข9หางไปลงนะก็ มันจะมีชุด มันที่จ๋าดูอ่ะมันจะมีหลายชุดมากหลายเจ้ามากนะแต่ว่าที่จ๋าของจ๋าเอามาลงเนี่ยมันจะเป็นแค่เจ้าเดียวแล้วที่จ๋าจับเข้าทั้งชุด3ตัวเพราะว่า FC คอมเมนต์มาบอกว่า ช่องแมวดำอะไรเงี้ยเอาเลขปลดหนี้แบบของจ๋าไปลงใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรก็คือเป็นสิทธิ์ของเขาใช่ไหมคะแต่ถ้า FC ยังตามจ๋าอะไรเงี้ยนะคะก็ยังชอบเลขที่จ๋าจับชอบเลขที่จ๋าหามาก็ขอบคุณนะคะที่ยังตามแต่ถ้าแบบว่าไม่ชอบก็จะไปดูช่องอื่นอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้ว FC นะคะอย่าลืมนะถ้าใครสนใจมะขามก็แอดไลน์หรือโทรมานะคะแอดไลน์มาได้หรือโทรมาได้นะคะที่เบอร์ 0658375812 สำหรับวันนี้ขอบคุณ FC ที่ยังรักนะคะสวัสดีค่ะ